อ่าเล่นเลย อ่า อ่า เออ โอเคนะครับ ภายในคู่ต่อสู้นะครับ คู่ต่อสู้นะครับ คู่ต่อสู้นะครับเขาได้คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง อ่า มาดูนะครับ ดูการตีแบตเขานะครับ อ่าจะได้เหงื่อเยอะๆ วิ่งด้วยวิ่งด้วยจะได้เหงื่อออกอ่า อ่า ดู
ตอนเช้าแต่ตอนเย็นต้องกินข้าว
อืม
อะไรรู้ไหม
อันนี้คู่ต่อสู้เขา คู่ต่อสู้เขานะครับเมียใครไม่รู้ดู อ่า อ่า ไหนหันหน้ามาดิ
โอ้ยหันหน้ายังเหงื่อแตกอยู่
<laughs> อืม <laughs> เปล่าเปล่าเปล่า เออ ถ้าได้วิ่งอย่างนี้ก็ดี เออ
แต่ก่อนหนักมาก